พี่น้องเอ๋ยเสียงพิณเสียงแคนมันห่าวฟังแล้วใจมันเต้นหวนมื้อนี้ยามมื้อแลงครับพี่น้องออกมาเกี่ยวหญ้านะครับหญ้าที่เฮาปลูกไว้นะครับเด้อหญ้าที่เฮาปลูกไว้ริมคลองไส้ไก่ของเฮานะครับที่เฮาขุดด้วยมือเฮาสิเกี่ยวหญ้านี่ครับใส่ให้เป็นประโยชน์นะครับมาให้งัวให้ควายนะครับให้งัวให้ควายของเฮาได้กินครับพี่น้องพูดเพิ่นเห็นหญ้าครับพี่น้องเพิ่นเห็นหญ้าโอ้ยเพิ่นใจสู้ใจมันหลายเพิ่นอยากกินครับบ่ได้กินหญ้าโดนนะครับช่วงนี้มันแห้งแล้งนะครับฝนเพิ่งมานะครับเพิ่นก็เลยว่ากินแต่เฟี้ยงกินแต่เฟี้ยงหลายมันก็เบื่อเนาะครับเกิดเป็นงัวเป็นควายกินแต่เฟืองมันก็เบื่อมันก็ส่ำเฮากินมาม่านั่นล่ะครับพี่น้องบัดนี้ได้กินหญ้าอ่อนๆเขียวๆจั่งซี้เพิ่นก็มักหลายแซ่บหลายครับพี่น้องเอาบัดนี้ฟังเสียงพิณเสียงแคนม่วนๆต่อครับพี่น้องจั่งมาเว้าจากันในช่วงท้ายเนาะครับเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องหรือว่าที่ติดตามทางด้าน Facebook อมรินทร์ศูนย์น้ำเที่ยงครับพี่น้องหรือที่ติดตามทางช่อง YouTube กับอมรินทร์ศูนย์น้ำเที่ยงคือเก่าครับวงเล็บด้วยนานทีได้เที่ยวเด้อครับเด้อฝากเขาไปกดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจหรือว่าชอบในผลงานของอมรินทร์ศูนย์น้ำเที่ยงฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่ขอให้พี่น้องของเฮาสุขทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่างกายแข็งแรงร่ำรวยด้วยเงินทองเด้อครับเด้อพี่น้องครับ